สวัสดีค่ะ RE/MAX GreenWay ค่ะ วันนี้พามาชมบ้านหรูนะคะ โครงการลัดดารมย์ อิลิแกนซ์ วงแหวนสาทรค่ะ ซึ่งโครงการนี้นะคะก็เป็นโครงการคุณภาพนะคะ จาก Quality House นะคะ ที่ตั้งของโครงการน่าสนใจมากค่ะ อยู่ริมถนนกาญจนาภิเษกนะคะ จุดสังเกตก็คืออยู่ตรงข้ามนะคะเบนซ์ BKK นะคะ แล้วก็ซอยสำนักงานเขตบางแคค่ะ ซึ่งอยู่ระหว่างนะคะ สะพานถนนกัลปพฤกษ์นะคะ ตัดกับถนนกาญจนาภิเษกแล้วก็ถนนเพชรเกษมค่ะ ซึ่งต้องบอกว่ามีความสะดวกสบายมากในการใช้ชีวิตอยู่ที่โครงการนี้นะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าอยู่ที่โครงการนะคะ มุ่งหน้าไปทางถนนเพชรเกษมนะคะ ก็จะมีเดอะมอลล์บางแคค่ะ แล้วก็มีสถานีรถไฟฟ้านะคะ สถานีหลักสองค่ะ ซึ่งเยื้องๆกันนะคะ ก็ถือว่าสะดวกมากๆในการจับจ่ายใช้สอย ก็จะมี community mall ชื่อ The Express ค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าจะไปตลาดนะคะ ใกล้ๆกันนะคะ ก็จะมีตลาดภายในโครงการหมู่บ้านสุขสันต์ค่ะ ส่วนบ้านที่จะพาชมในวันนี้นะคะ ก็คือมีความน่าสนใจจริงๆค่ะ เดี๋ยวยังไงตามอ้อเข้าไปดูภายในกันต่อเลยดีกว่านะคะ ตามมาเลยค่ะ ค่ะ และตอนนี้นะคะอ้อก็อยู่บริเวณที่จอดรถนะคะ ของโครงการลัดดารมย์ อิลิแกนซ์ วงแหวนสาทรหลังที่จะพาชมวันนี้ค่ะ ซึ่งต้องบอกว่าที่จอดรถบริเวณนี้นะคะ มีความกว้างมากๆเลยค่ะ สามารถนะคะที่จะจอดรถได้มากถึง 4 คันนะคะ แต่ก็อาจจะมีการจอดซ้อนคันกันค่ะ พื้นนะคะก็คือทำเป็นทรายล้างนะคะ ก็สามารถดูแลได้ง่ายด้วยค่ะ มาฝั่งปีกขวาด้านนี้นะคะ ก็คือเป็นปูหินทางเดินไว้นะคะ เนื่องจากว่าบ้านหลังนี้เป็นบ้านหน้ากว้างค่ะ ก็เลยทำให้มีการทำสวนหน้าบ้านนะคะ แล้วก็ท่อสายตายาวไปจนถึงกำแพงฝั่งโน้นนะคะ จึงได้ความร่มรื่นมากๆเลยค่ะ ส่วนตรงทางเดินทางนี้ก็จะเป็นจุดที่จะเป็นทางเข้าของบ้านหลังนี้นะคะ ทางเข้าหลักเลยนะคะ ระหว่างทางเดินที่เราจะเดินไปสวนนะคะ ก็จะมีการปูหินทางเดินนะคะ ก็เดินได้สะดวกมากๆเลยนะคะ แล้วก็จะบอกว่าพอพื้นที่ตรงนี้ค่ะ มีแอเรียที่กว้างมากเลยใช่ไหมคะ ก็สามารถที่จะปลูกต้นไม้เพิ่มเติมก็ได้นะคะ แล้วก็จะมีพื้นที่ตรงส่วนนี้ค่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะก็ต้องบอกว่ามีพื้นที่กว้างมากๆเลยค่ะ ตรงส่วนนี้ก็คือเราสามารถที่จะต่อเติมนะคะ หรือขยายพื้นที่เนี่ยประมาณ 30 หรือ 50 ตารางเมตรก็ได้ ซึ่งฝั่งนี้ก็จะเป็นส่วนของห้องอเนกประสงค์ ถ้าหากว่ามีการต่อเติมแล้วตรงนี้มันก็จะดูเรียบร้อยแล้วก็ต่อเนื่องกันได้เลยค่ะ ถัดจากส่วนตรงบริเวณนี้นะคะ ไปฝั่งด้านนี้ค่ะ ก็คือจะเป็นบริเวณข้างๆบ้านนะคะ แล้วก็อันนี้ก็คือจะส่วนของห้องอเนกประสงค์เดี๋ยวข้างในเอาอธิบายอีกทีนึงเนาะแต่ฝั่งด้านนี้ค่ะก็คือจะเป็นบริเวณด้านข้างของตัวบ้าน ซึ่งที่เนี่ยต้องบอกว่าทำกำแพงไว้สูงมากเลยค่ะ ให้ความรู้สึก private แล้วก็ให้ความรู้สึกว่าปลอดภัยสูงมากจริงๆเลยนะคะ แล้วก็แข็งแรงจริงๆค่ะ ของ Quality House นะคะ ก็คือทำไว้ดีจริงๆค่ะ อันนี้ก็คือฝั่งบริเวณด้านข้างบ้านค่ะ ก็จะบอกว่ามีพื้นที่มากพอควรเลยนะคะ เนื่องจากว่าเป็นบ้านหลังใหญ่ แล้วก็ได้ที่ดินใหญ่ด้วยนะคะ ฝั่งด้านข้างบ้านนี้ก็เลยทำให้ได้พื้นที่เนี่ยค่อนข้างจะเยอะนะคะ เดี๋ยวอ้อพาเดินดูแต่ละจุดกันค่ะ ตรงนี้ก็ยังมีทำเป็นปูหินทางเดินไว้เรียบร้อยเลยนะคะ แล้วก็ยังมีการปลูกต้นไม้นะคะ ให้ความร่มรื่นฝั่งนี้ไว้ด้วย ค่ะ แล้วตรงนี้นะคะก็คือเป็นบริเวณด้านหลังของบ้านหลังที่อ้อพาชมนะคะ ซึ่งตรงนี้ก็มีสเปซประมาณนึงเนาะแต่ว่าก็ เนื่องจากว่าบ้านหลังนี้มีการทำ landscape นะคะ แล้วก็ปูเป็นหินทางเดินนะคะ ที่สามารถเดินได้รอบบ้านสะดวกมากค่ะ แล้วก็หลังนี้ต้องบอกว่าไม่มีการต่อเติมนอกจากโครงสร้างของโครงการนะคะ ก็เลยหมดข้อกังวลตรงนั้นได้เลยค่ะ โหต้นไม้ที่ปลูกไว้ก็ดูร่มรื่นนะคะ แล้วก็บริเวณรอบๆบ้านเนี่ยก็จึงมีหน้าต่างเปิดออกมารับชมนะคะ วิวสีเขียวๆฝั่งนี้ได้ด้วยนะคะ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นทางเดินที่ทอดยาวนะคะ ไปจนถึงลานซักล้างนะคะของตัวบ้านหลังนี้นะคะ ซึ่งตรงนี้พอเปิดประตูฝั่งด้านนี้ค่ะ ก็จะมาจากครัวด้านในบ้าน แล้วก็บริเวณนี้จะเป็นลานซักล้างนะคะ แล้วก็จะมีวางปั๊มน้ำแท้งน้ำใต้ดินบริเวณนี้ค่ะ ถัดจากบริเวณด้านหลังบ้านนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นด้านข้างบ้านฝั่งด้านซ้ายมือค่ะ ซึ่งฝั่งด้านนี้เองนะคะ ก็จะมีห้องแม่บ้านค่ะ แล้วก็ห้องน้ำแยกนะคะ แล้วก็ยังมีอ่างอาบน้ำอ่างล้างมือตรงนี้ด้วยนะคะ บริเวณข้างบ้านก็ยังทำเป็นปูหินทางเดิน ไว้ให้เดินได้สะดวกอีกค่ะ แต่ที่นี่ต้องบอกว่าต้นไม้ร่มรื่นทุกจุดเลยนะคะ และนี่ก็คือตรงจุดบริเวณที่จอดรถนะคะ ที่อ้อพาชมตอนแรกค่ะ เดี๋ยวไงตามเข้าไปดูข้างในบ้านกันต่อเลยค่ะ ตามมาเลยค่ะ ค่ะ และตอนนี้อ้อก็อยู่ภายในที่ลัดดารมย์ อิลิแกนซ์วงแหวนสาทรหลังที่จะพาชมวันนี้แล้วนะคะ บ้านหลังนี้นะคะตั้งอยู่บนที่ดินนะคะ กว้างมากเลยค่ะ 168.2 ตารางวาค่ะ แล้วก็พื้นที่ใช้สอยภายในบ้านนะคะ ได้กว้างถึง 383 ตารางเมตรค่ะ โอ้โห เกือบ 400 ตารางเมตรเลยนะคะ แล้วก็ยังมี 4 ห้องนอนนะคะ มีห้องน้ำในตัวทุกห้องค่ะ ได้ 5 ห้องน้ำ และยังมีห้องแม่บ้านแยกส่วนด้วยนะคะ ได้ 4 จอดรถนะคะ แล้วก็ยังมีห้องอเนกประสงค์อื่นๆอีกเยอะเลยค่ะ บริเวณทางเข้านะคะ อย่างที่อ้อบอกค่ะ ก็คือเวลาเข้ามาจากทางเข้าประตูหลักของบ้านมาแล้วเนี่ย ต้องบอกว่าประตูนี้ oversize มากเลยนะคะ คือใหญ่มากๆเลย แล้วก็ฝั่งด้านซ้ายด้านขวาค่ะ เป็นกระจก ก็เลยยิ่งทำให้ทางเข้าบ้านนะคะ ดูโอ่โถงนะคะ สอดคล้องนะคะกับการตกแต่งภายในนะคะ ตรงนี้ก็คือห้องรับแขกนะคะ ก็มีการทำ chandelier นะคะ แล้วก็ยังมีส่วนของ built-in ฝั่งด้านนี้ก็คือจะวางโทรทัศน์นะคะ แล้วก็มีการวางระบบไว้เรียบร้อยแล้ว จุดต่อมานะคะที่ต่อเนื่องกับบริเวณนี้มันก็จะแยกเป็น2ส่วนค่ะ ปีกด้านซ้ายนะคะ แล้วก็ปีกด้านขวาค่ะ แต่เดี๋ยวอ้อพาไปดูด้านนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวยังไงตามมาค่ะ ค่ะ จากจุดตรงห้องนั่งเล่นนะคะ ซึ่งแบบบ้านสมัยก่อนนะคะ ก็คือเขาจะทำตัวบ้านหลักนะคะ แล้วก็เรือนรับรองเนี่ยแยกกัน แต่ว่าบ้านรุ่นนี้ค่ะ ก็คือทางโครงการนะคะ มีการทำทางเชื่อมนะคะ ระหว่างตัวบ้านหลักนะคะ แล้วก็เรือนรับรองให้มันเป็นเนื้อเดียวกัน มันก็เลยทำให้ได้พื้นที่แล้วก็สเปซตรงนี้ค่ะ ที่เป็นอเนกประสงค์มากยิ่งขึ้น ซึ่งตรงส่วนนี้เองเนี่ยเราก็สามารถทำเป็นห้องอเนกประสงค์นะคะ หรือว่าจะทำเป็นห้องออกกำลังกายนะคะ ก็สามารถทำได้เลย ซึ่งจุดเชื่อมเนี่ยก็เรียกได้ว่ามีหน้าต่างนะคะ ทั้งด้านหน้าแล้วก็ทั้งด้านหลังเลยนะคะ แล้วก็ทำให้ลมเนี่ยโฟลดีมากๆค่ะ แล้วก็ยังเทควิวนะคะ ในส่วนของสวนหลังบ้านก็ได้หน้าบ้านก็ได้ ซึ่งมุมนี้ค่ะจะบอกว่าเป็นมุมที่ถ้าเกิดว่าตกแต่งสวยๆแล้วอะค่ะ ก็จะเป็นห้องนั่งเล่นของคนในบ้าน แล้วก็เทควิวออกมาฝั่งเนี้ย ก็จะได้วิวสวยจริงๆค่ะ รู้สึกโล่งแล้วก็โปร่งมาก เพราะว่าบ้านหลังนี้เป็นทิศใต้รับลมค่ะ ถัดจากส่วนตัวเชื่อมของตัวบ้านหลักนะคะ ส่วนเนี้ยจะเป็นเหมือนเรือนรับรองแบบบ้านสมัยก่อน แต่ปัจจุบันเนี่ยตรงเนี้ยจริงๆมันคือห้องอเนกประสงค์นะคะ ที่มีความกว้างมากๆ แล้วก็แยกส่วนด้วยค่ะ ตรงบริเวณที่อ้อยืนอยู่นะคะ อันเนี้ยก็คือจะเป็นกระจกบานใหญ่ค่ะ ซึ่งถ้าเกิดว่าปิดแล้วอะค่ะ ก็จะแยกส่วนได้เลยนะคะ ก็ทำเป็นกระจกแบบดูใสๆนะคะ แล้วก็ทำให้รู้สึกว่ายังคอนเน็กกันได้นะคะ บริเวณนี้นะคะ ห้องนี้จริงๆเราสามารถที่จะทำเป็นห้องทำงานนะคะ หรือว่าห้องเด็กๆ ห้องทำการบ้านก็ยังได้ค่ะ มาส่วนต่อไปเลยค่ะ ตรงนี้ก็จะมีประตูนะคะ อันนี้เป็นบานไม้จริงนะคะ ก็จะแยกส่วน ฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งปีกขวาของตัวบ้านนะคะ ก็ ในส่วนตรงเนี้ย ก็ยังมีบานหน้าต่างบานใหญ่ฝั่งนี้ค่ะ ก็ยังสามารถที่จะเปิดหน้าต่างนี้นะคะ รับลมแล้วก็ยังเทควิวนะคะ ฝั่งหน้าบ้านได้ค่ะ แล้วฝั่งนี้ก็ยังสามารถที่จะเปิดประตูนะคะ เดินก้าวออกไปบริเวณนี้ได้เช่นกันค่ะ ซึ่งตรงนี้ก็คือถ้าเกิดว่าจะ apply นะคะ เป็นห้องผู้ใหญ่อะค่ะ ก็สามารถวางเตียง 5-6 ฟุตได้สบายเลย แล้วก็เป็นห้องหน้าบ้านที่ให้ความรู้สึกว่าโล่งๆค่ะ แล้วฝั่งด้านนี้นะคะ ก็ยังมีการทำส่วนของ built-in นะคะ ตู้เสื้อผ้า ซึ่งก็แบบโหทำไว้ขนาดใหญ่เลยนะคะ แล้วก็ยังมีห้องน้ำในตัวอยู่ฝั่งด้านนี้ด้วยค่ะ ห้องน้ำในตัวนี้ก็มีการ มีระเบียงด้วยนะคะ ฝั่งนี้แล้วก็ห้องน้ำเนี่ยก็ยังแยกส่วนเปียกส่วนแห้งไว้อีกด้วย โอ้ยังอยู่ในสภาพที่ดีนะคะ แล้วก็พร้อมใช้งานมากเลยตกแต่งไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ ห้องนี้ และอันนี้ก็คือบริเวณเหมือนห้องอเนกประสงค์หรือว่าห้องผู้สูงอายุนะคะ บริเวณชั้นหนึ่งเดี๋ยวตามไปดูในส่วนต่อไปกันค่ะ ค่ะ แล้วปีกซ้ายนะคะของตัวบ้านฝั่งนี้ค่ะ บริเวณที่อ้อยืนอยู่อะค่ะ ตรงนี้ก็ถัดจากส่วนของห้องรับแขกแล้วนะคะ บริเวณนี้ค่ะ ก็มีการตกแต่งนะคะ เรื่องไฟแล้วก็มีการทำเคาน์เตอร์ตรงนี้ค่ะ ถ้าเกิดว่าจะวางทีวีนะคะ ระหว่างโซนนี้จะเป็นโซนรับประทานอาหาร ก็มีเครื่องปรับอากาศนะคะ แล้วก็จะมีส่วนของหน้าต่างเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ฝั่งนี้ตกแต่งด้วยเฟอร์นิเจอร์ built-in ออกสีขาวๆค่ะ ห้องนี้ก็เลยทำให้รู้สึกว่าโปร่งแล้วก็โล่งทีเดียวค่ะ ฝั่งนี้ก็ยังมี ชั้นเก็บของสำหรับวางตู้โชว์ได้นะคะ ตรงบริเวณนี้ก็คือเป็นจุดที่วางโต๊ะรับประทานอาหาร ซึ่งตรงนี้ต้องบอกว่ามีพื้นที่กว้างมากเลยค่ะ ถ้าเกิดว่าจะวางที่นั่งประมาณ 6 หรือ 8 ที่นั่งเนี่ยอ้อว่าเพียงพอเลยค่ะ ซึ่งตรงบริเวณจุดรับประทานอาหารค่ะ มันจะเชื่อมต่อนะคะจากบริเวณนี้ค่ะ ก็คือเป็นส่วนเตรียมอาหาร เป็นส่วนแพนที่นะคะ ซึ่งก็จะมีของอ่างนะคะ ล้างจาน แล้วก็บริเวณนี้ก็คือเป็นในส่วนของเตาไฟฟ้าขนาดประมาณ 4 หัว แล้วก็ยังมีเครื่องดูดควันบริเวณนี้ด้วยนะคะ ซึ่งอันนี้จริงๆก็เหมือนเป็นครัวในนะคะ แล้วส่วนด้านนอกค่ะ ฝั่งนี้นะคะ จริงก็มีประตูนะคะ แยกส่วนนะคะ ถ้าปิดอันนี้ก็คือเรื่องกลิ่นก็ไม่เข้าตัวบ้านได้เลย เป็นเหมือนครัวไทยค่ะ ซึ่งก็จะมีพัดลมนะคะ ระบายอากาศเรียบร้อย แล้วก็ฝั่งนี้ก็ยังมีช่องแสงค่ะ ให้แสงสว่างเข้ามาภายในห้องครัวได้ แล้วก็ด้านนี้มีประตูนะคะ ที่สามารถที่จะเดินออกไปตรงลานซักล้างได้นะคะ เดี๋ยวยังไงอ้อพาไปดูบริเวณ ชั้น 2 กันต่อดีกว่าค่ะ ค่ะ แล้วตอนนี้อ้อก็ขึ้นมาอยู่บริเวณชั้น 2 นะคะ ที่ลัดดารมย์อิเลแกนหลังที่พาชมแล้วค่ะ ซึ่งบริเวณชั้น 2 นะคะ ก็จะมีทั้งหมด 3 ห้องนอนนะคะ แล้วก็ 3 ห้องน้ำมีห้องน้ำในตัวทุกห้องนะคะ แล้วก็มีความพิเศษอย่างหนึ่งค่ะ ก่อนเข้าห้องนอนทุกห้องอะค่ะ ก็คือจะมี area พื้นที่บริเวณ living area หรือทำเป็น family room ก่อนเข้าห้องนอนแต่ละห้องก็ได้นะคะ ซึ่งฝั่งนี้ก็ยังมีหน้าต่างบานใหญ่นะคะ แล้วก็ด้านหลังบ้านเราอะค่ะ ก็คือเป็นพื้นที่โล่งนะคะ ไม่มีบ้านติดกันนะคะ โหต้องบอกว่าพื้นข้างบนนี้เนียบมากเลยนะคะ เพราะว่าอันนี้เป็นไม้เนื้อแข็งแล้วก็เป็นไม้จริงด้วย ซึ่งห้องที่อ้อจะพาชมในวันนี้ค่ะ เดี๋ยวจะพาไปชมปีกขวา ฝั่งนี้ก่อนนะคะ ค่ะ แล้วห้องนี้นะคะตำแหน่งที่ตั้งก็คืออยู่บริเวณด้านหลังนะคะของตัวบ้านค่ะ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็ไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรนะคะ ก็วางของไว้นะคะ แต่จะบอกว่าห้องนี้มีความพิเศษก็คือว่ามีหน้าต่างบานขนาดใหญ่ค่ะ ที่สามารถที่จะเทควิวไปด้านหลังบ้านนะคะ ได้อย่างกว้างมากเลย แล้วก็มีการตกแต่งที่เป็นตัว ตู้เสื้อผ้า built-in นะคะ ออกสีขาวๆไว้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ แล้วก็มีห้องน้ำในตัวค่ะ ซึ่งห้องนี้ก็เป็นห้องแขกได้นะคะ แล้วก็ห้องน้ำในตัวเนี่ยก็มีในส่วนของแยกส่วนเปียกส่วนแห้งนะคะ แล้วก็ มีที่นั่งอาบน้ำได้ด้วย และห้องนอนที่2นะคะ ก็คือจะอยู่ห้องด้านหน้านะคะ ก็อยู่ติดกันนี่แหละค่ะ ห้องนี้มีความแอบเซ็กซี่เซ็กซี่นิดนึงค่ะ น่าสนใจค่ะ พอเปิดเข้ามาแล้วค่ะ ห้องนี้นะคะ ก็จะแยกเป็น2ส่วนค่ะ ส่วนแรกก็คือในส่วนของตู้ built-in ตู้เสื้อผ้าฝั่งนี้ ซึ่งก็ต้องบอกว่าพื้นที่เยอะมากๆเลยนะคะ ในส่วนของตู้เสื้อผ้าค่ะ แล้วก็ ฝั่งนี้ค่ะก็คือเป็นที่วางนะคะ เตียงจริงๆอ้อวาง 5 ฟุต 6 ฟุตนี่สบายเลยนะคะ แล้วฝั่งนี้ค่ะ ก็ยังมีการตกแต่งนะคะ เป็นที่นั่งนะคะ ก็ดูสบายๆดีค่ะ ฝั่งนี้ก็ยังสามารถเทควิวนะคะ โล่งๆได้เพราะว่าหน้าต่างที่เนี้ยบานใหญ่ค่ะ โอ้ที่นั่งที่นี่ทำไว้ดีค่ะ แล้วก็ข้างล่างยังเก็บของได้อีกด้วยนะคะ อย่างที่บอกค่ะว่าห้องนี้เป็นห้องหน้าบ้านเนาะ มองออกไปฝั่งนี้ก็ยังได้วิวนะคะ ฝั่งหน้าบ้านนะคะ แล้วก็ฝั่งด้านนี้เองค่ะ ก็ทำเป็นโต๊ะทำงานนะคะ แล้วก็ส่วนนี้ก็จะเป็นโต๊ะเครื่องสำอางแต่งหน้าได้ แล้วก็มีลิ้นชักนะคะ ที่วางไว้เป็นระเบียบ แล้วก็เน้นเป็นสีขาวๆค่ะ ห้องนี้ก็ออกหวานๆนิดนึงนะคะ อย่างที่บอกค่ะว่าห้องนี้มีความแอบเซ็กซี่นิดนึงนะคะ ก็คือห้องน้ำห้องนี้ค่ะ จะมีการดีไซน์ออกแบบไว้นะคะ ก็คือเป็นกระจกค่ะ ซึ่งถ้าเกิดว่าเปิดเข้ามาข้างในแล้วอะค่ะ ก็จะแยกเป็น2ส่วนนะคะ ส่วนที่แยกส่วนเปียกส่วนแห้งนะคะ แล้วก็ยังมีกระจกรอบๆนะคะ ให้เห็นเรื่อง เนี่ยค่ะถ้าเกิดว่าอยู่ภายในห้องน้ำนะคะ ก็ส่วนนี้ก็ยังแยกส่วนเปียกส่วนแห้ง แล้วก็ยังมีที่นั่งอาบน้ำฝั่งนี้นะคะ ห้องนี้เรียบร้อยมากเลยนะคะ สะอาดสะอ้านน่าอยู่ค่ะห้องนี้ เดี๋ยวตามไปดูห้องไฮไลท์ของบ้านหลังนี้กันค่ะ ตามมาเลยค่ะ โหมีการตกแต่งคิ้วก่อนเข้าห้องด้วยนะคะ ประตูก็ทำไว้สวยเลย ห้องนี้ค่ะ เป็นห้องที่อยู่บริเวณนะคะ ด้านขวาของตัวบ้าน ซึ่งก็เรียกว่าด้านขวาทั้งซีกเลยนะคะ เป็นห้อง master bedroom ค่ะ ซึ่งแยกเป็นทั้งหมดเนี่ยทั้งหมด 3 ส่วนนะคะ ก็คือส่วนบริเวณเตียงนอนนะคะ แล้วก็ในส่วนของ walk-in closet แล้วก็ห้องน้ำค่ะ ซึ่งตรงนี้ take view นะคะ สวนฝั่งด้านนี้นะคะ ก็คือบริเวณด้านหน้าบ้าน โอ้กระจกบานนี้เป็นกระจกบานฟิกที่ใหญ่นะคะ แล้วก็สามารถมองออกไปเห็นวิวสวยทีเดียวค่ะ แล้วหน้าบ้านตรงนี้นะคะ ก็ยังมีชานระเบียงเล็กๆนะคะ ที่ให้ความรู้สึกว่าไม่อึดอัดนะคะ โล่งด้วยค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นกระจกแบบบานใหญ่นะคะ ช่องแสงตรงนี้ก็เลยทำให้ได้แสงเข้ามานะคะ ในระหว่างตอนกลางวันก็แทบจะไม่ต้องเปิดไฟเลยค่ะ ส่วนตรงนี้ปัจจุบันนะคะก็วางเตียงนะคะ ขนาดประมาณ 6 ฟุตค่ะ แล้วก็พอวางเตียงตรงนี้นะคะ ก็มีการตกแต่งนะคะ ในส่วนของตัวฝ้าเพดานนะคะ ออกเป็นสีขาวๆค่ะ แล้วก็จะบอกว่าห้องนี้ให้ความรู้สึกว่าเพดานสูงมากเลยนะคะ ตรงนี้ก็ยังมีมุมตกแต่งเล็กๆนะคะ ก็คือเป็นสีขาว แล้วก็โซนนี้ก็ตั้งใจวางพวก ทีวีเครื่องเสียงนะคะ แล้วก็มีระบบไฟแล้วก็แยกปลั๊กอะไรไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็ใช้งานได้เต็มที่เลยค่ะ ที่นี่บานจับน่าจะเป็นสแตนเลสทำไว้อย่างดีออกสีขาวๆ แล้วก็ตัว top นี้ก็เป็นลายหินอ่อนค่ะ ฝั่งด้านนี้ก็ยังมีกระจกนะคะ ให้ระบายอากาศได้ ถือว่าห้องนี้มีความกว้างแล้วก็ใหญ่มากเลยค่ะ ระหว่าง space นะคะของตัวเตียงนะคะ แล้วก็ในส่วนของที่วางทีวีฝั่งนี้ค่ะ ในส่วนต่อไปค่ะ ก็คือถัดจากส่วนนี้แล้วนะคะ ตรงนี้อย่างที่อ้อบอกค่ะ walk in closet เป็นส่วนที่2นะคะ ซึ่งตรงส่วนนี้เขาจะทำ walk in closet ไว้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นตู้เนี่ยมีทั้งสองฝั่งเลยค่ะ ฝั่งด้านนี้นะคะก็คือทำเป็นตู้สองฝั่งเลยนะคะ ฝั่งด้านนี้กับฝั่งด้านนี้ แล้วก็ด้านหลังนี่ก็ยังเป็นบานกระจกบานใหญ่ ๆ เลยค่ะ มาแล้วค่ะ ห้องน้ำที่นี่นะคะ มีสองส่วนค่ะ ส่วนข้างในนะคะ ก็คือจะแยกส่วนเปียกส่วนแห้งฝั่งนี้ ก็ยังมีที่นั่งอาบน้ำค่ะ แล้วก็ ว้าวที่นี่มีอ่างอาบน้ำด้วยค่ะ โหอ่างอาบน้ำนี่เป็นแบบว่า ขนาดใหญ่เลยทีเดียวนะคะแล้วก็ความพิเศษของบ้านหลังนี้นะคะเนื่องจากว่าเป็นบ้าน luxury หลังใหญ่ค่ะก็เลยจะได้อ่างล้างหน้านะคะ2อ่างนะคะตรงนี้ก็เป็นลายหินอ่อนก็ทำไว้เรียบร้อยทีเดียวค่ะแล้วก็ยังมีที่เก็บผ้าขนหนูนะคะแล้วก็งานระบบต่างๆก็ยังเก็บข้างใต้นี้ก็ถือว่าสะดวกค่ะ อีกส่วนหนึ่งค่ะส่วนของตัว toilet นะคะที่นี่เขาก็ยังแยกกระจกนะคะเรื่องส่วนเปียกส่วนแห้งก็เป็นส่วนตัวได้เลยค่ะเกิดจะทำกิจธุระนะก็แยกส่วนกันได้เลยนะคะ ฝั่งด้านนี้ค่ะ ก็ยังอยู่ในส่วนของห้องน้ำนะคะ ก็จะเหมือนเป็นระเบียงใหญ่ๆหรือว่าจะทำเป็นที่อาบน้ำนะคะ outdoor นะคะหรือจะ apply นะคะเป็นห้องอีกห้องหนึ่งก็ยังสามารถทำได้ค่ะเหมือนเป็นรีสอร์ทต่างจังหวัดเลยนะคะในส่วนนี้นะคะก็คือแบบมี shower ข้างนอกด้วยค่ะ ค่ะและนี่ก็คือภาพรวมนะคะบริเวณชั้น2นะคะของที่ลัดดารมย์อิเลแกนซ์วงแหวนสาทรค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะหลังจากชมบ้านสวยหลังนี้ที่ลัดดารมย์อิเลแกนซ์วงแหวนสาทรแล้วสวยถูกใจไหมคะ หากท่านใดนะคะสนใจอยากจะนัดชมบ้านหลังนี้นะคะ 168.2 ตารางวาค่ะแล้วก็พื้นที่ใช้สอยนะคะ 383 ตารางเมตรนะคะทำเลดีมากๆเลยค่ะอยู่ถนนเมนของโครงการแล้วก็สภาพข้างในเนี่ยพร้อมอยู่แล้วก็สวยตกแต่งเรียบร้อยแล้วนะคะก็สามารถติดต่ออ้อได้นะคะที่เบอร์ 0898968724 ค่ะหรือหากท่านใดอยากจะฝากขายบ้านฝั่งธนราชพฤกษ์กัลปพฤกษ์พระราม 2ก็สามารถติดต่ออ้อได้ที่เบอร์นี้เช่นกันค่ะแล้วพบกันครั้งหน้านะคะสวัสดีค่ะ